สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี ปิดเสียงกดถูกใจ เสียงกดไลค์ในแอป Facebook ก่อนจะไปรับชมอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีปิดเสียงเวลากดถูกใจนะครับในแอป Facebook อันดับแรกให้เราเข้ามาที่แอป Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เวลากดถูกใจจะมีเสียงนะครับ เห็นไหมครับ อีกครั้งนะครับ เราจะแก้ให้เสียงกดถูกใจแบบนี้หายไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ขีดสามขีดขวานี้นะครับ กดไปเลย ให้เรามากดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้กดไปเลย ให้เลื่อนมาหาหัวข้อที่เขียนว่าสื่อตรงนี้นะครับ แต่ถ้าของใครหาไม่เจอให้เรามากดที่แว่นขยายข้างบนนี้ กดไปเลย แล้วให้เราพิมพ์ตรงช่องนี้นะครับ ว่าสื่อ นี่ครับ อันนี้นะครับ อันแรกเลย กดไปเลย เมื่อมาที่หน้านี้แล้วให้เราเลื่อนลงมาหาหัวข้อเสียงในแอป หัวข้อนี้นะครับ เขาจะเปิดไว้อยู่ให้เรากดปิด แค่นี้ครับ แล้วเราก็กดย้อนกลับออกไป ออกไป เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไลค์ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงกดไลค์หายไปแล้ว อีกครั้งนะครับ ไม่มีเสียงแล้ว เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงมาให้รบกวนเราแล้วนะครับ โอเค ง่ายๆไม่ยากแบบนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมทำคลิปไหนหรือทำเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคลิปเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ